สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา ให้ดูว่าที่ผมเติมไป 2,000M อ่ะ ผมได้อะไรมาบ้าง แล้วก็หากใครอยากมาเล่น Cabal นะครับ ก็คือเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่า ก็สามารถโหลด Cabal ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็มา อธิบายกันว่าผมได้ของอะไรบ้าง แล้วทำไมผมเลือกแบบนี้ คือก่อนอื่นผมเล่น Frost Shield เพราะว่าผมเล่นเบสมาแล้ว Wizard แล้ว แล้วก็ ยังไม่ได้เล่นตัวแท้งเลย ก็คือเบสมันจะเป็นสายโซโล่ที่บางๆหน่อย แต่ว่ามีแบบความผิวไหวอะไรประมาณนี้มันก็จะแบบ ค่อนข้างเก่ง แบบลงดันค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ก็คือ แล้วก็ผมก็เคยเล่น Wizard ใช่ไหม แต่มันเป็นตัวบาง แต่ตีแรงอะไรประมาณนี้มาแล้ว เหลือตัวแท้งผมยังไม่เคยเล่น ผมก็เลยมาเล่น Frost Shield ซึ่ง พอเล่น Frost Shield ปุ๊บ มันสบายตรงที่ว่าตัวมันอาจจะตีเบานิดนึง แต่ว่าเกาะมันเยอะมาก ทำให้แบบลงดันอะไรสบายจริง แต่อาจจะช้านิดนึง ซึ่งของที่ผมซื้อมา ทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้ซื้อทั้งหมดทั้งตัวนะ เพราะว่าผมมีของเก่าอยู่ด้วย เดี๋ยวผมเลื่อนจอก่อน โอเค มีของเก่าอยู่ด้วย โดยของเก่าที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี ชามเอมเบอร์นะครับ แล้วก็บอร์ดแดง มีหูแวมไพร์บวก5ก็มันไม่แพงอยู่แล้ว แล้วก็มีสร้อยเพนบวก5เป็นของเก่านะ อันนี้คือของเก่านะครับทุกคน แล้วก็มีแหวนเนี่ยบวก2อ่ะ2วงเป็นของเก่า ก็มีแค่นี้เลยที่เป็นของเก่า ส่วน ตัวที่ผมซื้อมาตอนนี้ ไม่ใช่ตัวดิ อุปกรณ์ที่ผมซื้อมาทั้งหมดก็จะมีประดับ ผมจะเน้นไปที่ประดับนะ เพราะว่าอะไร 1 ประดับถ้าเกิดเราไม่มือบอลไปตีมันทิ้ง ไปตีมันเล่นอ่ะ เราสามารถเอามันกลับไปขายได้โดยที่เราไม่ต้องปลดผนึกหรืออะไรเลย ก็อาจจะขาดทุนเรื่องภาษีอะไรประมาณนี้ ก็มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขายกลับไปได้นะครับ ทุกคนก็ทำให้เราประหยัดต้นทุนในการเติมเงินกับเกม หนึ่งไปได้เยอะเลย ก็ประดับของผม ผมซื้อคานิเลียนบวก10มาประมาณ300กว่า M นะ ประมาณ330มั้ง ขนดำบวก9นี่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่222 M มั้ง ขนทอง 444 M เข็มขัดบวก 720 M แล้วก็ ผ้าคลุมมิทริลประมาณ 60M มั้ง 50-60M ผมจำไม่ได้ประมาณนี้แหละ ส่วนแหวนไทแลนด์ ประมาณ 50M อันนี้ประมาณ 9M แหวน 85 นะ 9M แล้วก็ ประดับอีก 2 ชิ้นก็คือผมซื้อกำไล 135 ส้มมาเป็น cri damage 10 amp 2 แล้วก็ cri damage 5 amp 5 คือผมจะคิดแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราไปซื้อ กำไล ถ้าเราอยากขายกำไลได้นะครับ ให้ไปซื้อกำไล fighter เอ้ยกำไล fighter หรือกำไลเสกนะครับ บวก 7 มั้ง ที่เพิ่ม skill amp 8อะ แต่ว่าอันนี้ที่ผมคิดก็คือมันจะได้ amp ใกล้เคียงกับ amp 8และราคาถูกกว่าด้วย แต่แค่ขายต่อไม่ได้ แล้วเรายังได้ max rate เพิ่มมาอีก 1%นะ ที่ผมเลยซื้อ ของกำไล 135 ส้มมานั่นเอง ก็คือตอนนี้ผมมี amp 5ใช่ไหม cri damage 5 ก็ตีไปว่าหาร 2 มันก็จะเหมือนเป็น amp 2.5 รวมกันก็เป็น 7.5 ต่อมา cri damage 5 5 เป็น 10 แล้วก็ เอามาหาร 2 ก็คือ 5 ใช่ไหมบวกกับ amp 2 ก็เป็น 7 ก็คือใกล้เคียงกับกำไล amp แต่ราคาถูกกว่ากันเท่าตัวหนึ่ง ก็คือห่างกันครึ่งครึ่งอ่ะ ประมาณ 50 กับ 25M ประมาณนี้ ผมก็เลยเลือกเป็นกำไลอันนี้มาเพราะได้ max critical rate ด้วย เพราะว่า Force Shield มัน rate เยอะ ก็ ประมาณนี้นะ นี่คือประดับแล้วนะ คือประดับอะบางส่วนอะมันขายทิ้งออกไปได้ไง ผมก็เลยชอบที่จะลงประดับ แต่ว่าถ้าเราเป็นมือบอลตีทิ้งก็หายเหมือนกัน ต่อมา มาที่ชุดบ้าง ชุดผมเลือกเป็น ใส่เป็นเซตเลยนะครับ มันจะได้ โบนัสเอฟเฟกนิดเดียว นิดหนึ่ง แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ผมก็เลือกมาเป็นหัว cri damage อันนี้คือเป็น Force Shield นะ ถ้าเกิดเป็นสาย Wizard หรือ BL ก็อาจจะเป็นหัว cri rate แล้วก็ออฟ cri damage เอา ก็ Force Shield ก็เป็นหัว cri damage ครับ เสื้อ amp เท้า amp มือ amp หมดเลย 2 รูหมดเลย เพราะว่ามันไม่แพงครับ แต่ถ้าเกิดเป็น G13 มาราคาจะกระโดดไปเยอะมาก ก็เลยเลือกแค่ G12 นะ ส่วนอาวุธ แป๊บหนึ่ง ชุดเนี่ยผมซื้อมาประมาณ 60M นะ แบบเปล่าๆ 2 รูเปล่าๆ ยังไม่รวมบวกรวม ออฟในรูนะครับ ก็แล้วต่อมาอาวุธ อันนี้ผมซื้อ เป็นคิตตันมา ซึ่งมันถูกกว่าโอบไง มันถูกกว่ากันเยอะเลย ผมก็เลยเลือกเป็นคิตตัน cri damage มา 2 รูเหมือนกัน แล้วก็อาวุธผมเลือกเป็นคาตานะมา ถามว่าทำไมเลือกคาตานะ เมื่อเราตอนมันบวกสูงๆอ่ะ ผมมาเทียบกันดูแล้วคือมันต่างกันนิดนึง ต่างกันนิดเดียว พลังโจมตีมันต่างกันนิดเดียวจริงๆ ก็เลยเลือกเป็นคาตานะมา เพราะราคาถูกกว่ากันหลายเท่าตัว ประมาณเท่าตัวหนึ่งอะไรเงี้ย เลือกมาไว้ใช้เอง แต่ส่วนใหญ่อาวุธเราจะไม่ค่อยได้ใช้หรอก เราจะใช้ของแจกฟรีนะ จากลูกอม ที่เน้นๆก็จะเป็นพวกชุดซะมากกว่า แต่อาวุธอะแพงนะ อาวุธก็คือ 60M กับ 90M มันก็ 150M แต่ชุดอะแค่ 60M เอง คือรวมๆกันชุดและอาวุธแบบไม่ออฟ ไม่ตีบวก ใช้เงินไปประมาณ 200M นิดๆ แล้วถ้ารวมตีบวกกับออฟไปด้วยนะ ผมเสียเงินเพิ่มไปประมาณ 200M 2 ถึง 300M ประมาณนั้น คือชุดอะชุดรวมออฟรวมอะไรประมาณ 2 ถึง 300 เอ้ย ประมาณ 4 ถึง 500M นะ แค่ชุดนะ เพราะว่าจริงๆ ตอนแรกอะผมบวกได้ดีกว่านี้อีก อาวุธได้บวก 9 บวกอะไรแล้ว แต่ว่าไปตีเล่นต่อก็เลยเหลือบวก 8 ทั้งตัวก็พอแล้ว คือมือบอลแต่ดีนะ แบบเหมือนแบบผมต้านทานเยอะครับ ไม่ตีประดับแล้ว ไม่งั้นประดับหายคงจะเซ็งเป็ดเลย อ่ะ ก็คือได้ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่เป็นอาวุธอันนี้ให้ดูดีกว่าว่าพลังได้เท่าไหร่ ได้พลังได้เลขแดงอะเลขโจมตีอะ759นะ ซึ่งถือว่าเยอะไหมสำหรับฟอร์ชิวผมว่าพอตัวเลยนะ คือแบบลงดันงูขั้น hard ผ่านแบบชิลๆเลย แต่ห้ามกด buff damage นะ ถ้ากด buff damage โดนเกาะ Force Shield ลดลงไปแล้วโดนบอสตบตายเลย ก็คือแบบลงแบบโซโล่ได้โดยไม่มีหยวนแล้วผ่านผมว่าโอเคเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าชุดของผมเนี่ยมันลงดันไหนผ่านบ้าง ได้ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่โดยที่ไม่มีหยวน เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกัน EP หน้า เพราะว่าผมต้องไปนั่งลงจริงๆก่อนว่าจะได้เท่าไหร่ เพราะว่านี่ผมก็เพิ่งเก็บเวลมาได้155เอง เดี๋ยวต้องเก็บเวลอีกสักระยะหนึ่งเลย ก็คงจะกลับมาเล่นอย่างนี้ก็คงจะสนุกอยู่ครับทุกคน เพราะว่าลงเงินไปไม่ได้เยอะมาก แล้วก็สามารถขายคืนได้ แต่แค่ห้ามตัวเองอย่าไปตีบวกมันแค่นั้นเอง วันนี้ก็เป็นถือว่าไว้เป็นแนวทางกับใครอยากทำชุดนะ ก็คือให้ทำเป็นชุด G12 ทั้งตัวเลยใช้ G12 ทั้งตัวเลย แล้วประดับอ่ะ เราอยากได้เท่าเราอยากใส่เท่าไหนเราใส่ไปเลยครับ แล้วก็ห้ามใจตัวเองว่าอย่าไปตีบวกมัน คือง่ายๆชุดอ่ะ พื้นๆเลย เอาแบบรวมค่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เวลาเราทำชุดอะครับ ถ้าเราจะออฟในรูนะครับ ให้เราบวกอย่างน้อยสัก7ขึ้นไปก่อนนะครับ 7 8 9 10 อะไรเงี้ย มันจะทำให้ออฟในรูอะมีเปอร์เซ็นต์ติดเยอะขึ้นนั่นเอง ก็ คือผมตอนแรกผมอยากจะอัดคลิปแบบผมตีบวกชุดไปด้วยอะไรประมาณนี้แต่คือตอนนั้นผมทำในโทรศัพท์ผมอยู่บ้านแล้วแบบเกิดอยากซื้อของทำใส่ตัวแล้วก็เลยแบบไม่ได้อัด ก็มาแนะนำตรงนี้ด้วยก็คือให้เราทำสรุปง่ายๆก็คือเวลาเราทำของมาเล่นแพทปัจจุบันตอนนี้นะก็คือทำของเป็นขั้น G12 ครับก็คือขั้น Achidium เราสามารถเลือกออฟดีๆได้เลยราคาไม่แพงมากครับสามารถใส่เย็น2รูได้เลยแล้วก็ส่วนอาวุธใครไม่มีตังค์ ก็ใช้ของ G9 บวก8จาก quest ได้ครับก็คือใส่เป็นแบบแค่ให้มันมี อาวุธไว้ใช้อะแล้วพอเวลาไปลงดันจริงๆก็คือไปแลกใช้ candy ไปแลกอาวุธกิจกรรมมาขายก็คือมาใช้ ที่ NPC ตัวนี้ตัวคริสต์มาสเมืองบอดี้ไอ อยู่หัวข้อ Candy Open เนี่ยแล้วก็มาแลกไปใช้ อาวุธก็ไม่จริงๆไม่ต้องทำก็ได้แต่ผมอยากทำเอาไว้เฉยๆคือแบบทำแล้วก็อยากทำทั้งตัวไปเลยอะไรประมาณนี้ ถึงผมจะไม่มี ของบผมใช้ไปประมาณ 1,900M นะครับทุกคนยังเหลือนิดหน่อยผมลืมไปเลย ที่มันหมดอ่ะ มันหมดเยอะกว่านั้นเพราะว่าผมได้ทำการซื้อ rune Max Critical Rate rune Amp แล้วก็ rune เลือดเนี่ยคือผม drop มาได้จากในดันเองก็เลยประหยัดไปหน่อยแต่ว่าค่า rune อ่ะมันไม่ค่อยแพงครับทุกคนแต่ว่าค่า AP ที่ซื้อมาเรียนอ่ะแพงอยู่นะแพงกว่า rune เยอะเลย ตรงนี้ก็ต้องเหลืออีกเยอะเลยกว่าจะ อัพ rune ไปได้เยอะๆเสียดายอยู่เพราะว่า rune ถ้าเราอัพไปแล้วอ่ะมัน คือเสียไปเลยอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ทุกคนเกี่ยวกับของสวมใส่ผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน EP ถัดไปว่าผมเอา ตัวเนี้ยไปลงไหนได้บ้างโดยไม่ต้องมีหยวนเลยก็คือแบบเราเล่นได้ชิวๆพอเบื่อแบบเล่นไป2เดือน3เดือนเบื่อแล้วก็อยากจะขายประดับทิ้งก็ได้ ได้เงินคืนครึ่งหนึ่งสมมุติลงไป 2,000 เอ้ยผมลงไป 1,600 มั้ง 2,000M ใช่ไหมอาจจะขายคืนได้สัก 700-800 ก็ยังดีนะก็คือแบบเราเหมือนเอาเงินของเราไปเล่นสนุกของเราอะแล้วเราก็ไม่ได้หวังเอาคืนถ้าหวังเอาคืนก็ลงดันบ่อยๆก็ได้คืนนะผมว่า แบบเผื่อ drop ของดีอะไรอย่างนี้ ก็ วันนี้ก็ไปกันจริงๆเท่านี้แหละส่วนใครอยากมาเล่นกลับมาเล่นใหม่หรือมาเล่นกันแบบชิลๆ ไม่ต้องเล่นด้วยกันก็ได้คือแบบเล่นเกมเดียวกันเฉยๆก็ สนุกสนุกสายโซโล่ ก็โหลด คีเอ้ย โหลดลิงก์เกมที่ใต้คลิปเอ้ยคลิกลิงก์โหลดเกมที่ใต้คลิปผมได้เลยนะ เผื่อผมจะได้มีงบฟรีมาทำตัวเพิ่มอีก <laughs> โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ